ผ้าเบรกหน้านะคะของ Nissan Sunny Neo นะคะตัวนี้เป็น Neo ก็ จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะสำหรับ 2 ข้างล้อหน้า 2 ข้างนะคะ จะมีตัว ที่เป็นปิ้นล็อกอยู่2ชิ้นนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะเทียบดูได้เลยค่ะ Nissan Neo ต่างกันแค่มีปิ้นกับไม่มีปิ้นซึ่งก็เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเรามาวัดนะคะ ความยาว จะอยู่ที่124 มิลนะคะ ก็ส่วนของปีก จะอยู่ที่135 มิลค่ะ ความกว้างนะคะ ความกว้างเราวัดตรงกลางเลย จุดกึ่งกลางเลยนะคะอยู่ที่43 มิล นะคะก็ถอดออกมาแล้วเราก็วัดแบบนี้ได้เลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เพราะว่าหน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วถ้าเราวัดเราก็จะยิ่งชัวร์นะคะเหมือนหน้าร้านเลย